สงครามชิป การต่อสู้เพื่อสุดยอดเทคโนโลยีระดับโลก อนาคตของมนุษยชาติขึ้นอยู่กับสงครามชิป ท่ามกลางสองระบบนิเวศที่แข่งแย่งกันออกแบบและผลิตไมโครโปรเซสเซอร์ที่ล้ำสมัย สงครามชิปเผยให้เห็นประวัติศาสตร์ที่เราต้องรู้ ขณะที่การแข่งขันของจีนและสหรัฐทวีความดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ การทำความเข้าใจโลกสมัยใหม่ถือว่าสำคัญมาก คริส มิลเลอร์ ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้กล่าวว่า โลกที่ขับเคลื่อนด้วยชิปได้รับการหล่อหลอมจากการต่อสู้ระหว่างผู้ริเริ่มและเทคโนโลยี บริษัทอีกหลายแห่งรวมถึงประเทศต่างๆ ซึ่งปัจจุบันมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อการแข่งขันระหว่างประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐและจีน ปัจจุบันเทคโนโลยีมีความสำคัญในการเปลี่ยนแปลงโลก หลายประเทศจึงพยายามค้นคว้าและพัฒนานวัตกรรมใหม่ เพื่อก้าวขึ้นเป็นผู้นำที่สำคัญในด้านเทคโนโลยีที่สามารถขับเคลื่อนโลกได้ และอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่สำคัญก็คือไมโครชิประหว่างสหรัฐอเมริกาและจีนที่ขัดแย้งกันมากขึ้นเรื่อยๆ เรื่องราวมหากาพย์ของการต่อสู้อันยาวนานหลายทศวรรษเพื่อควบคุมสิ่งที่กลายเป็นทรัพยากรที่สำคัญของโลก โดยคริส มิลเลอร์ได้แสดงให้เห็นถึงข้อบกพร่องและความล้มเหลวทั้งหมด หนังสือประวัติเกี่ยวกับชิปเล่มนี้ครอบคลุมทุกแง่มุม ไม่ว่าจะเป็นด้านเทคโนโลยี การเงิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการเมือง ด้วยเนื้อหาที่เข้มข้น สละสลวย จะทำให้เราเข้าใจประเด็นสำคัญ และเห็นภาพรวมของความมั่นคงของชาติ ความเจริญรุ่งเรือง ทางเศรษฐกิจที่น้อยคนจะเข้าใจ หากผู้อ่านสนใจใคร่รู้เกี่ยวกับเทคโนโลยี หนังสือสงครามชิปเล่มนี้มีเนื้อหาที่เข้มข้นและทันสมัย จึงจำเป็นต่อการอ่านที่จะต้องทำความเข้าใจต่อโลกในอนาคตเป็นอย่างมาก นี่คือหนังสือที่เหมาะสำหรับคุณ หากสนใจหนังสือสงครามชิป สามารถสั่งซื้อได้ที่ LINE at arrow สิบเอ็ด นะคะ